รื่องของเรื่องราวนะคะเอาเป็นว่ามาทำงานร่วมกันในสื่อของตรงนี้นะคะของเราเป็นระดับของป ประถมต้นเอ้ยประถมปลายเนาะป สี่ ป ห้า ป หกนะคะที่เราเคยคุยกันแล้วก็แบ่งกลุ่มกันไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะซึ่ง เมื่อเช้าก็ไปไล่กลุ่มของห้องหนึ่งมาแล้วนะเป็นเป็นมัธยมม หนึ่งม สองม สามนะคะซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีเรื่องมาเรียบร้อยนะคะ ได้แผลนิดหน่อยนะคะมีปากแตกเล็กน้อยอ่ะไม่เกี่ยวนะคนละเรื่องกันเนาะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวตอนบ่ายครูก็จะฝากพวกเราไปหาเรื่องเหมือนกันนะคะแต่คิดว่าเราน่าจะหากันมาแล้วแหละนะคะอาจจะต้องไปต้องตอกย้ำนะทำให้อยู่ในรูปแบบของขั้นตอนการออกแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะมันจะเป็นส่วนของขั้นพัฒนานะซึ่งอยู่ในส่วนของขั้นการผลิตสื่อนะสร้างสื่อการจัดการเรียนการสอนเนาะ อ่ะ <coughs> โอเค ก่อนจะไปตรงนั้นนะคะตอนนี้มายี่สิบสามคนแล้วขออนุญาตเช็คชื่อกันก่อนเลยสุนันทา
สุนันทาลาค่ะ
สุนันทามา อ้าวเหรอเมื่อกี้ครูก็ดูทำไมครูไม่เห็นนะ สุนันทาอ๋อโอเคสุนันทาลา อืมลา ต่อไปอ่ารัตนา
มาค่ะ
ค่ะรัตนามาเนาะ อ่า จอค้าง จอค้างจริงๆด้วยเอาเอามามา อ่าโอเคมา พีระดาลาโอเคพีระดาลา อ่าต่อไปบันทิตา
มาค่ะ
ค่ะต่อไป นะ น้ำบุตร
มาค่ะ
น้ำบุตร โอเคน้ำบุตรอยู่ไหนเอ่ยไม่เห็นหนูอ๋อเห็นแล้วค่ะโอเคต่อไปธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์ เพิ่งเข้าโอเคเห็นแล้วมาโอเคต่อไปธมนวัน
ครับ
มาค่ะ
ธมนวันโอเคค่ะธมนวัน ต่อไปนัสสุดา
มาค่ะ
อ่าเอ่อต่อไปณัฐวุฒิ
ครับ
อ่าต่อไปชลธร ชลธรชลธรชลธรไม่ได้ลา
มาค่ะ
ค่ะเอ่อต่อไปออนอนง
มาค่ะ
ค่ะต่อไปสุมนทา
สาวอีสานรอรักมาค่ะ
สาวอีสานรอรับพนาปาดคือว่าคักเนาะ สุนิสามาไหม
ไม่ทัน
เพื่อนไปห้องน้ำค่ะ
เพื่อนไปห้องน้ำสุนิสาไปห้องน้ำนะโอเคต่อไปสวรรยาสวรรยา
ที่บอกเมื่อกี้
มาค่ะ
ค่ะต่อไปศิลาพร
มาค่ะ
ศิลาพรศิลาพรไม่ไหนอยู่ไหนอ๋อโอเคค่ะต่อไปไพลิน
มาค่ะ
ค่ะต่อไปแพรวพันธ์
มาค่ะ
ค่ะต่อไปพันนิตา
มาค่ะ
ค่ะ ต่อไปเปียกร
มาครับ
ต่อไปประภาวรินทร์อ่าประภาวรินทร์บอกเข้าสายนิดนึง โอเค ต่อไปเนตรนภา
มาค่ะ
เนี่ยทำไมเนตรนภาเสียงอ่อนไม่สบายเหรอหนู อ๋อ ไม่สบาย หรือไม่ใช่ อ๋อ ไม่สบาย
มาค่ะ
อ๋อ มาค่ะ โอเคโอเคธีรศักดิ์
เพื่อนลาค่ะ
อ้าวธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ธีรศักดิ์โอเคล่ะ เอ่อ ต่อไปณัฐวิภา ค่ะ อืม ต่อไปกสิดิต
ลาค่ะ
เพื่อนลาครับ
กสิดิตลา โอเคค่ะ ลากสิดิตลา เอ่อ ต่อไปชมพูนุช
มาค่ะ
ค่ะ ต่อไปกันตะพงศ์
มาครับ
ค่ะ เอ่อ ต่อไปกิตติน
มาครับ
โอเค อ่ะ ประภาวรินเห็นมาแล้วแวบๆประภาวรินใช่ไหม
มาค่ะ
ค่ะ อ่า โอเค เรียบร้อย ตั้งหน้า หน้าตรง เตรียมแคป โอเค ก็หยุดเหมือนหยุดค่อมๆเนาะ เราก็งงๆ เมื่อวานหยุดวันนี้ให้มาสอนชดเชย โอ้โห ไปแล้วไปรับเลยก็ไม่ได้ มันดึงสกรูกลับมาอีก
มีสอนกัน
อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของบทที่ห้านะ บทที่ห้าไม่ได้ใช้สอบกลางภาคนะ เป็นสอบปลายภาค เกี่ยวกับการ สร้างสื่อการเรียนการสอนนะ ขั้นตอนใน step ของครูนะคะ ของครูก็จะเป็นรูปแบบสื่อที่เป็นรูปธรรมนะ ที่สามารถจับต้องได้แล้วก็มีกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ แต่สำหรับของอาจารย์เคจะอยู่ในรูปของแอนิเมชันนะคะ ซึ่งเราจะเอาสองตัวเนี้ยมาจูนเข้าด้วยกันนะ แล้วครูก็จะคอยเป็นที่ปรึกษาให้ด้วย แล้วก็ช่วยกัน <coughs> วิเคราะห์ลองดูปรับเปลี่ยนนะคะ ทำให้มันดูเหมาะสมที่สุดนะคะ ณ ตอนนี้ที่เราทำกันนะ ในมุมมองของครูนะคะสำหรับ เรื่องของสื่อการเรียนการสอนนะคะ คืออะไรเนาะ สลับหน้าจอสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็บทที่ห้า นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของพูดถึงในเรื่องของการสร้างสื่อและก็ขั้นตอนการสร้างสื่อนะใน step ของครูนะที่ครูมองว่าโอเค ตัวนี้แหละที่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้อยู่ในรูปแบบอันนี้นะคะ